สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำ transition อีกสักหนึ่งรูปแบบนะครับ transition ที่เราจะมาทำในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับอ่าก็จะเป็นแบบแนวหวานๆน่ารักน่ารักอย่างนี้นะโดยในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำในโปรแกรม After Effects นะครับจะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังอยากได้ข้อความสวยๆไว้ใช้ในคลิปวิดีโอของเราแบบยูทูบเบอร์ดังๆนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์มาแนะนำนะครับไฟล์เทมเพลตแบบนี้จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่มีลูกเล่นและ transition ต่างๆมาพร้อมในตัวแล้วนะครับวิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับเพียงแค่ลากมาลงไทม์ไลน์แล้วแก้ไขข้อความหรือเพื่อนๆอยากจะแก้ไขรูปแบบเองก็สามารถทำได้ทั้งหมดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้ติดต่อมาที่ผมได้ทุกช่องทางหรือดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้นะครับก็มาที่โปรแกรม After Effects เลยนะครับมาถึงก็สร้าง composition ขึ้นมาสักหนึ่งอันนะอ่ากด new ขึ้นมาเลยแล้วก็ผมจะเขียนว่า transition แล้วกัน แล้วก็ผมจะทำเป็น โฟร์ เค เลยนะ อันนี้แล้วก็ frame rate สามสิบ แล้วก็เอ่อ duration เอาสักอ่ะสิบวิก็ได้อ่าแล้วก็กดโอเคไปเลยนะ มันก็จะได้หน้าตา composition เปล่าๆอย่างนี้มานะ ของใครอาจจะไม่ได้เป็นตารางเนี่ย เพื่อนๆลองกดตรงนี้ได้นะ อ่าผมอาจจะชอบให้มันเป็นตารางตารางอย่างนี้ไปแล้วนะ ก็แล้วแต่นะสำหรับบางคนที่จะชอบเป็น background ดำๆก็ได้นะ ก็กดให้เป็น background ดำๆตรงนี้นะ แล้วก็มาถึงเนี่ยให้เพื่อนๆทำการซูม composition ของเราเนี่ยลงไปสักนิดนึงอย่างเงี้ยก็ได้นะอ่ะซูมไปประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับอ่า pen tool ตรงนี้นะ กดไปแล้วก็ตรง fill เนี่ยให้เพื่อนๆกดตรงคำว่า fill นะ แล้วก็มาติ๊กคำว่า none เนี่ยให้มันเป็นกาสีแดงตรงนี้นะกด none ไปแล้วก็กดโอเค แล้วก็ stroke เนี่ยให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนสี stroke นะ เดี๋ยวผมจะมีสีของผมเป็นสีอันนี้ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงคำว่า stroke นะ ถ้าเกิดของใครตรงนี้มันเป็นสีขาวสีอะไรอยู่ ก็เพื่อนๆก็กดขึ้นมานะ ของผมมันเป็นกาอย่างนี้อยู่ ผมก็จิ้มขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วก็ผมก็จะทำการเปลี่ยนสีเพื่อนๆก็เลือกสีอะไรไปของเพื่อนๆตามที่ต้องการนะผมจะทำให้เป็นเหมือนเป็นเอออย่างที่เพื่อนๆเห็นตัวอย่างมา มันจะเป็นเหมือนเป็นเส้นแนวตั้งเป็นเส้นแบบหลายๆสีใช่ไหมผมจะทำให้มันเป็นเหมือนเป็นสักห้าเส้นแล้วกัน ผมจะทำให้มันเป็นห้าเส้นหลากสีกันอ่ะ ผมก็จะเอาที่ดูดสีเนี่ยมาดูดสีของผม ผมมีสีเตรียมไว้แล้วห้าสี ตรงนี้ผมก็ดูดไป แล้วก็กดโอเค พอเลือกสีเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทำการจิ้มวาดลงไปเลยนะ อ่า จิ้มวาดลงไปเงี้ย ให้เวลาจิ้มเนี่ยให้เพื่อนๆจิ้มเลยงานของเราออกมาก็ได้นะ จิ้มเลยงานของเราเงี้ย แค่นี้เอง วิธีการจิ้มก็คือเราจะวาดให้มันยาวกว่างานของเรา แล้วเดี๋ยวเวลาเราทำสไลด์ลงมาเนี่ย มันจะได้ไม่เห็นพื้นหลังนะ ก็มันจะได้เต็มงานของเรา อ่า เราก็ขยายขึ้นมา มันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมพอเราจิ้มวาดไปแล้วเนี่ย ก็คือจิ้มแค่นี้นั่นแหละพอ เพราะว่าเราจะทำให้มันเป็นแท่งแค่นี้ อ่า แล้วเราก็กดตัว V ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะ เปลี่ยนเป็น selection tool ตรงนี้ อ่า แล้วก็มาเปิดตรงลูกศรตรงนี้ลงนะ แล้วก็กด content ตรงนี้เนี่ย กด shape แล้วก็ตรงคำว่า stroke นะ ของผมเนี่ย ผมจะทำเป็น ห้า เส้น ห้า เส้นหมายถึงว่าตัว shape เนี่ยผมจะทำเป็น ห้า อันนะ ผมจะทำเป็น ห้า อัน ห้า สี ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการ ห้า อันเหมือนของผมเนี่ย เพื่อนๆก็ทำตามผมได้เลย แต่ถ้าเกิดใครต้องการเยอะกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกัน ก็คืองานของผมเนี่ย ผมจะทำให้ไอ้เส้นเนี้ยมันพอดีกับขนาดงาน โฟร์ เค ของผม อย่างเช่น อ่าเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคเลยแล้วกัน ก็คือ stroke width เนี่ย ตอนเนี้ยมันอยู่ที่ อ่า ที่เราวาดมาเนี่ย มันก็อยู่ที่ขนาดตรงนี้ใช่ไหมอ่า มันขนาดเดียวกันนะ วิธีการทำแบบง่ายๆเลยเนี่ย อ่า เพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่างานของเพื่อนๆเนี่ยขนาดเท่าไหร่ อย่างของผมเนี่ยขนาด สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ ใช่ไหม เราจะเอาแค่ด้านกว้างของมันนะก็คือ สามแปดสี่ศูนย์ ผมจะทำที่ ห้า อัน ผมก็จะเอา สามแปดสี่ศูนย์ เนี่ยมาหาร ห้า นะ มาหาร ห้า เนี่ยมันก็จะได้แค่ หนึ่ง ตัวใช่ไหมอ่า มันก็จะได้ หนึ่ง ตัว คือตัวนี้ ผมก็จะพิมพ์ไปตรงนี้นะ อันนี้คืออ่าเคล็ดลับแล้วกัน มันคือเหมือนเป็นเทคนิคอะอ่ะ ก็คือผมจะพิมพ์ไปที่ สามแปดสี่ศูนย์ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆทำแค่ Full เอช ดี เนี่ย เพื่อนๆก็พิมพ์ไปที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำแค่ Full เอช ดี ก็พิมพ์ไป หนึ่งเก้าสองศูนย์ แต่ผมทำ โฟร์ เค ผมก็จะพิมพ์ไป สามแปดสี่ศูนย์ แล้วก็พิมพ์หารอ่ะไอตัวตัว slash อ่ะ เครื่องหมายทับอ่ะ เพื่อนๆทำตามผมนะ อย่างเงี้ย เครื่องหมายทับนะ แล้วก็ ห้า อย่างนี้นะ แล้วก็ enter ปุ๊บ อ่า มันก็จะได้ค่ามา เจ็ดหกแปด ก็เหมือนเพื่อนๆไปบวกลบในเครื่องคิดเลขนั่นแหละ แต่คือเราทำในโปรแกรมนี้ไปเลยนะ ก็คือเอา สามแปดสี่ศูนย์ มาหาร ห้า มันก็จะได้ค่าที่ เจ็ดหกแปด มันก็คือจะเป็นค่าความกว้างของไอตัวเส้นที่เราวาดขึ้นมา แล้วถ้าเกิดเราเอา ห้า อันเนี่ยมาวางต่อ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 กันเนี่ย มันก็จะเต็มที่ สามแปดสี่ศูนย์ พอดีนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ พอได้ค่าที่เราต้องการแล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆมาตรง line cap ตรงนี้เนี่ย เปลี่ยนจากตรงนี้เนี่ยเป็น round cap นะ เปลี่ยนเป็น round cap เพื่อที่ให้หัวเนี่ยมันมนๆ อ่ะ เพื่อนๆลองเลื่อนดูก็ได้ อ่ะ มาที่ transform นะ transform ของ shape หนึ่งนะ แล้วให้เพื่อนๆมาตรง position นะ เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปด้านบน หรือลงล่างก็ได้ อ่ะ นี่ครับ มันจะเป็นแบบกลมๆโค้งๆอย่างนี้แล้วนะ มันก็จะสวยงามอย่างนี้นั่นเองนะ แล้วเราก็กลับไปค่าเดิม แล้วก็ให้เพื่อนๆครับ กดที่ตัว shape layer หนึ่งเนี่ยแหละ กดที่ตัวนี้นะ แล้วกด control alt home เพื่อที่ทำให้ anchor point เนี่ยมันอยู่ตรงกลาง คือใครจะไม่ทำให้อยู่ตรงกลางก็ได้นะ ไม่เป็นไร อ่ะ หรือใครจะมากดที่อะไรก็ได้นะ ถ้าเกิดใครถนัดตรงอะไรเนี่ยก็กดไปตรงนี้ อ่ะ มันก็จะอยู่ตรงกลางใช่ไหม แต่ผมเนี่ยจะถนัดให้ anchor point เนี่ยไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรเกี่ยวกับ anchor point เนี่ย ผมก็ชอบให้มันอยู่ตรงกลางนะ ก็คือกดปุ่ม control alt home พอมันอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนซูมขึ้นมาก็ได้ อ่ะ ซูมขึ้นมา ขยายขึ้นมา แล้วผมก็จะเปิดแค่ position แต่เราจะเปิด position ใหญ่ของมันนะ ก็คือให้เพื่อนๆกดที่ตัว อ่ะ เปิดอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วกดที่ตัวของมันตัวเนี้ย อ่ะ สมมุติเพื่อนๆเปิดอยู่อย่างเงี้ย แล้วกดที่ตัวมันนะ ให้เพื่อนๆกดตัว P ที่คีย์บอร์ดนะ มันก็จะเปิดแค่ position ขึ้นมา อ่า นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นั่นเอง ปึ๊บ ให้เพื่อนๆเปิด position ขึ้นมานะ แล้วก็กดตัวสร้าง keyframe ขึ้นไปอย่างนี้นะ กดสร้าง keyframe ขึ้นมา หนึ่ง ตัวใช่ไหม แล้วให้เพื่อนๆทำการเลื่อนแกน y นะ เลื่อนแกน y ขึ้นไป ตอนเลื่อนเนี่ยเพื่อนๆกด shift ไปด้วยนะ มันก็จะได้เลื่อนแบบเร็วๆนะ อ่า นี่ครับ กดแกน y ขึ้นไป แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนเส้น playhead ออกมาสักอ่าพอประมาณน่ะ เดี๋ยวเราค่อยมากะระยะเวลาใหม่ก็ได้นะ เราลองทำดูก่อนว่าความเร็วเร็วไปหรือช้าไปนะ เราก็เลื่อนออกมาสักประมาณ ยี่สิบ เฟรมก่อน แล้วก็เลื่อนลง เลื่อนให้สุดไปเลยนะ เลื่อนให้สุดด้านล่างอย่างนี้เลยนะ อ่า แล้วเราลอง play ดูว่ามันเร็วไปไหม อ่า ผมว่าเร็วไปนิดนึง อ่ะ ผมก็เลื่อนออก สัก ยี่สิบห้า เฟรม อ่ะ ผมว่า ยี่สิบ เฟรมแหละกำลังดีของผม อ่า ยี่สิบ เฟรมกำลังดี ก็แค่นี้ อ่ะ ผมกดฟิตให้ดู มันก็จะเร็วประมาณนี้ อ่า ผมเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ด้านหลัง keyframe สักนิดนึง สักประมาณเวลาตรงนี้นะ ผมกด N ที่คีย์บอร์ด มันก็จะเลือกงานของเราแค่นี้ แล้วเวลา play เนี่ย มันก็จะ play loop อยู่แค่นี้นะ นี่ครับ อ่ะ พอเราได้อันแรกแล้วเนี่ย ก็เอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่ อ่า ให้เห็นหัวประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ shape layer หนึ่งเนี่ย กด Ctrl D ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งพอกด Ctrl D ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นทับกันอ่ะ ให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนสีได้เลยนะ เปลี่ยนสีก่อนเลยก็มาที่ตรงสีตรงนี้เนี่ยแหละ เพื่อนๆก็เปลี่ยนสีไปตามใจชอบ ผมก็จะเปลี่ยนอีกสีหนึ่งเป็นสีนี้ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ให้เพื่อนๆมาเปิดตรงนี้นะ เราจะเอ่อจริงๆมันมันเราทำ keyframe ใน position ใหญ่ไปแล้วไม่เป็นไร อ่ะเราก็มาเปิด position เล็กก็ได้นะ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรง shape ของมันเนี่ย แล้วก็ transform shape ตรงนี้นะ แล้วก็มันจะมี position ย่อยของมันอีกทีนึงอ่ะ ให้เพื่อนๆทำการเลื่อนออกอย่างนี้ อ่า เราก็จะได้ไม่ต้องมายุ่งกับ keyframe ใหญ่ของมันนะ ให้เลื่อนให้มันเลื่อนชนกันอ่ะ นี่ครับ ให้มันเลื่อนชนกันอย่างนี้ อ่า อีกนิดนึง ปึ๊บ ใช้ลูกศรขึ้นลงที่คีย์บอร์ดก็ได้นะ เนี่ยครับ อ่า มันก็จะได้เป๊ะขึ้น อ่า มันจะได้ค่าที่ลบเจ็ดหกแปดพอดีเลยเห็นไหมเพื่อนๆ หรือใครจะใช้การพิมพ์คูณสองก็ได้นะ คูณสองลบเจ็ดหกแปดหรือหารสองหารสามอะไรเงี้ย ใช้การพิมพ์ได้ในช่องพวกนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ก็พอเราได้อันที่สองแล้วเนี่ย เราก็ทำเหมือนเดิมนะ กด Ctrl D ที่ตัวที่สองขึ้นมา อ่า แล้วเราก็เปิดลงมา หรือจะเปลี่ยนสีกันก็ได้ อ่า เปลี่ยนสีเลย อ่า เปลี่ยนสีปุ๊บ สีเหลือง อ่า แล้วก็กด Content กด Shape กด Transform ของ Shape นะ แล้วก็ตรง Position เนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นค่าที่ลบเจ็ดหกแปดใช่ไหมอ่า แต่ผมอยากจะให้สีเหลืองเนี่ยมันไปอยู่ตรงข้ามหรือเป็นข้างขวาของสีฟ้านะ ผมก็จะเอาลบออกให้มันเป็นค่าเจ็ดหกแปดเฉยๆนะ ให้มันเป็นบวกนะ ไม่ให้ให้มันเป็นลบนะ อ่า แล้วผมก็ enter ปุ๊บ อ่า เห็นไหมเพื่อนๆ มันก็จะเด้งออกมาที่ค่าตรงนี้ชนกันพอดี อ่า แล้วก็ทำอย่างนี้ไปอีกตัวหนึ่ง อ่า Ctrl D ขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนสี ผมก็จะจิ้มที่สีตัวนี้ อ่า แล้วก็ผมจะให้มันออกไปทางขวาสุดนะ ให้มันเป็นช่องขวาสุดตัวนี้ ผมก็จะเปิดตรงนี้ลงมากด Content กด Shape กด Transform ของ Shape หนึ่ง แล้วก็ Position เนี่ย จาก เจ็ดหกแปด เนี่ย เพื่อนๆพิมพ์ด้านหลังไปเลยนะ ไอตัวคูณตัวดอกจันเนี่ย เพื่อนๆพิมพ์ดอกจันแล้วก็สองนะ มันก็จะเป็น เจ็ดหกแปด คูณสองอ่ะ อ่ะ Enter ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมมันเด้งออกมาตรงเป๊ะ อ่า แล้วก็ทำเหมือนกันนะ เราจะกด Ctrl D ที่ตัวข้างนี้เลยก็ได้นะ อ่ะ กด Ctrl D ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย แล้วก็เปิดลงมา อ่ะ เราเปลี่ยนสีก่อนก็ได้ เปลี่ยนสีเป็นสีสุดท้าย สี ม่วงนี้กดโอเค แล้วเราก็เปิด Content กด Shape หนึ่ง กด Transform แล้วก็ตรง Position เนี่ย ตรงเนี้ยค่านี้มันเป็นค่าบวกใช่ไหมหนึ่งห้าสามหกอ่ะเราก็ไปที่ซ้ายมือสุดเนี่ย เราพิมพ์ลบไปหนึ่งตัว พิมพ์ลบเสร็จเนี่ย เรากด Enter ได้เลย ปึ๊บ อ่า เห็นไหมมันเด้งออกมา เสมอกันเป๊ะทุกตัว เห็นไหมอ่า แค่นี้เราก็เหมือนกับเราได้ transition แล้วใช่ไหม แล้วก็ให้เพื่อนจิ้มที่แถบตรงเนี้ยว่างๆเนี่ย แล้วกด Ctrl A นะ แล้วก็พับปิดไปให้หมด กด Ctrl A มันก็จะเลือกทุก layer นะ แล้วก็พับปิดไป อ่า ตอนนี้มันก็จะเรียบร้อยสวยงาม เราลอง play ดูนิดนึง อ่า แต่เราจะไม่ให้มันเสมอกันซะทีเดียวใช่ไหมอ่า เราลองซูมขึ้นมา แล้วก็อ่าเลื่อนลงมานิดนึง ประมาณนี้ ไอตัว layer หนึ่งเนี่ยก็คือตรงกลางใช่ไหม แล้วก็สอง สามเนี่ยจะเป็นด้านด้านด้านซ้ายและขวาที่อยู่ตรงกลางนะ ผมก็จะกดที่ตัว layer สองและสามเนี่ยเลื่อนออกไปสักหนึ่งเฟรมนะ เลื่อนออกไปหนึ่งเฟรมอย่างนี้ อ่า ลอง play ดู เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบฟันปลาแล้ว แต่ไอตัวซ้ายสุดกับขวาสุดเนี่ย ผมก็จะขยับออกไปอีกหนึ่งเฟรม อ่า เห็นไหมมันจะดูมีอะไรขึ้น เห็นไหมอ่า ประมาณนี้ ลอง play ดู อ่า สวยงาม อ่า แล้วก็ผมลืมให้เพื่อนๆปรับกราฟ ถ้าเกิดใครอยากแบบให้ transition เรามันดูแบบดูนุ่มขึ้นน่ะ เวลามันเคลื่อนไหวอ่ะ เพื่อนๆลากคุมทั้งหมดนะ ลากคุมทั้งหมด กดตัว U ที่คีย์บอร์ด ปุ๊บ อ่า มันก็จะเปิดแค่ keyframe ของเราขึ้นมา เราลากคุม keyframe ทั้งหมดนะ ลากคุม keyframe ทั้งหมด กด เอฟ เก้า ปุ๊บ อ่า ลองเล่นดู เห็นไหมมันจะแบบรู้สึกถึงความนุ่มขึ้นน่ะ ยังไม่จบนะ ถ้าเกิดใครอยากให้มันดูมีอะไรขึ้นอีกนิดนึงเนี่ย เอาเส้น playhead ไว้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะใส่ drop shadow แล้วกัน มาที่ตัว shape layer หนึ่งแล้วกัน เราก็มาที่ effect นะ แล้วก็ใส่ drop shadow พิมพ์ไป drop shadow มาที่ effect นะ ตรงนี้นะ พิมพ์ drop shadow ไปแล้วลาก drop shadow มันใส่ที่ shape layer หนึ่งนะ แล้วก็เอ่อที่สำคัญเลยเนี่ย distance เนี่ยเราปรับให้ศูนย์นะ ปรับเหลือศูนย์แล้วก็ softness อ่ะลองเลื่อนไป เลื่อนไป เลื่อนไป ว่าเราชอบใจประมาณไหนอ่ะที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ย เพราะว่าไอ้ shape layer หนึ่งเนี่ยมันอยู่ล่างสุดนะ มันโดน layer อื่นทับ มันเลยมองไม่เห็นเงาในส่วนนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ตัว layer หนึ่งเนี่ยมาอยู่บนสุดเนี่ย เพื่อนๆก็ขยับขึ้นไปก็ได้นะ แต่เดี๋ยวผมจะมาขยับให้ดู แต่ผมจะใส่เงาให้ดูก่อนว่า ถ้าเกิด layer หนึ่งอยู่ด้านล่างเนี่ย มันจะออกมาเป็นประมาณไหน อ่ะ ผมจะใส่เงาแบบเงานิดๆพอ เงาประมาณนี้ อ่ะร้อยหนึ่งตรงนี้พิมพ์ไปร้อยหนึ่งอ่ะแล้วก็พอเราได้เงาที่เราพอใจแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกดที่ drop shadow ตรงนี้นะ ที่ effect control เนี่ย กด drop shadow แล้วกด control C แล้วก็เลือก layer ที่เหลือสี่ layer เนี่ย กด control V อ่ะเห็นไหมมันก็จะมีเงาทุก layer แล้ว อันนี้มันเท่ากับเหมือนกับว่าไอตัว layer หนึ่งเนี่ย ไอตัวสีฟ้าเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันโดนทับสุดนะ อ่า ถ้าเกิดใครชอบประมาณนี้ก็ ก็ได้นะ อ่า ลองเล่นดู ฟึบ นี่ หรือถ้าเกิดใครอยากให้มันแบบห่างกันกว่านี้อีกก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาให้ห่างกันกว่านี้อีกนิดนึง ก็คือเราจะเลื่อนทีเป็นคู่ๆนะ ขยับอีกหนึ่งเฟรม อ่า แล้วก็อันนี้ไปอีก สองเฟรม ปุ๊บ อย่างนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ยังได้อยู่ได้อยู่ เพดู อ่า แต่ผมว่าไม่สวย ผมว่าแบบแรกอะสวยกว่า นี่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากให้ layer หนึ่งเนี่ยอยู่ด้านบนนะ ก็พับตรงนี้ไปให้หมดก่อน อ่ะ กด Ctrl A พับ แล้วก็ layer หนึ่งเนี่ยไว้ด้านบน เราก็เรียงใหม่นั่นเอง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เรียงงี้ กด play อ่ะ เห็นไหม layer หนึ่งเนี่ยมันอยู่ด้านบนแล้ว มันอยู่ด้านบนเพราะว่าเงามันเห็นละ เห็นเงา play ปุ๊บ รายการเด็กๆ รายการน่ารักน่ารัก เป็นหนังสั้นเด็กๆ อะไรเงี้ย เอาไปใส่เนี่ยสวยงาม หรือใครอยากจะไปเปลี่ยนสีเป็นสีแบบ สีโตๆหน่อยก็ได้นะ อันนี้คือผมเปลี่ยนสีให้ดูว่าแบบเออเห็น transition มันโค้งๆสวยๆอย่างเงี้ย ผมก็เลยใส่สีแบบสีสวยๆประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็พอได้อย่างนี้เสร็จทั้งหมดนะ ให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมสุดท้ายของ keyframe ที่เราไม่เห็นภาพแล้วอะอ่ะอ่ะอย่างตอนเนี้ยเราไม่เห็นภาพแล้ว หรือถ้าเกิดเอาให้ชัวร์เนี่ยเพื่อนๆกดตัว U เราเห็น keyframe ไหนสุดท้ายเนี่ยเราเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่ keyframe สุดท้ายก็ได้ หรืออาจจะย้อนกลับไปหนึ่งเฟรมก็ได้นะ แล้วกดตัว N ย้อนกลับไปเพื่อเราจะเลือกงานของเราแค่นี้ มันก็จะเลือกงานเฟรมสุดท้ายที่ keyframe สุดท้ายของเราอย่างนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆคลิกขวาที่แถบ work area ด้านบนตรงนี้ มันจะมีเขียนว่า work area นะ คลิกขวา แล้วก็ trim comp to work area อ่ะตอนนี้ก็เท่ากับว่างานของเราเนี่ยมันพอดีกับ transition นี้ เห็นไหมมันก็จะ play วน loop อยู่แค่นี้ แล้ววิธีการเอาไปใช้งานเนี่ย เพื่อนๆก็กด Ctrl M Ctrl M เนี่ยคือการ render แล้วนะ เราเสร็จแล้วเราจะ render ออกไปใช้ ให้เพื่อนๆมาที่ output module กดที่ lossless เปลี่ยน format เป็น quick time แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น format option เนี่ยเป็น animation นะ แล้วก็ อาร์ จี บี เนี่ยตรง channel เนี่ย อาร์ จี บี เนี่ยเปลี่ยนเป็น อาร์ จี บี บวก alpha นะ แล้วก็ audio output เปลี่ยนเป็น off กดโอเค แล้วก็ output to เนี่ยเราก็ไปเปลี่ยนที่อยู่เราที่เก็บไฟล์นะ ตั้งแค่นี้เองนะ แล้วก็กด render ตรงนี้ไปได้เลย แล้วก็ลากไฟล์ไปใช้งานในโปรแกรมตัดต่อได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับ หวังว่าเพื่อนๆ น่าจะได้ transition สวยๆ ไปใช้งานกันอีกสักหนึ่งตัวนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงทำอะไรไม่ได้ทำตรงไหนไม่ได้ หรืออยากให้ผมสอนอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ